สวัสดีค่ะเอ๋นะคะ วันนี้เอ๋มาอัปเดตบ้านสวนวิวเขาในเนื้อที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ อยู่ที่ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มาอัปเดตตอนนี้คือกะ อ่า อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็คือเป็นบ้านสวนวิวเขาทางด้านนี้จะเห็นวิวภูเขาสวยๆเต็มลูกแบบนี้นะคะ ในเนื้อที่นะคะก็คือจะเต็มไปด้วยสวน ดอกไม้แล้วก็เป็นสวนผลไม้รอบเลย คืออันนี้คือเอ๋จะบอกว่าเป็นสวนที่แบบ เอ่อ ต้นไม้โตแล้ว แล้วคือสามารถที่จะมาดูแลและเก็บผลผลิตมะม่วงทุกต้นที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ออกลูกแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วออก ออกเริ่มออกผลผลิตแล้ว ตอนนี้ก็คือลูกค้าก็มาดูดูแลแล้วก็บำรุงแล้วก็เก็บผลผลิตได้เลยนะคะ หลังบ้านจะมีต้นพยุงให้นะคะ ต้นพยุงอยู่สองต้น หน้าบ้านนี่คือจะเป็นต้นทองอุไรนะคะ ก็คือต่อเนี่ยก็กำลังจะโตแล้วค่ะ ที่เห็นเหลืองๆอันนี้คือจะเป็นทองอุไร แล้วเดี๋ยวหญ้านี่คือเดี๋ยวเอตัดให้นะคะ เอ่อ แล้วก็จะมีบ่อน้ำนะคะ มีบ่อน้ำ มีเสาวรสนะคะ คือเสาวรสก็ใกล้ออกผลแล้วค่ะ เพราะว่าโตเลื้อยเต็มค้างแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีบ่อน้ำเก็บน้ำให้ดึงบ่อ แล้วก็มีแถมต้นตะขบให้ด้วยหนึ่งต้นนะคะ อันนี้จะเป็นต้นตะขบแล้วมีกล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเอพาไปดูในตัวบ้าน ในตัวบ้านจะมีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ ตอนนี้ลูกค้า เอ้ยไม่ใช่ช่าง ช่างก็กำลังทำฝ้านะคะ ทำฝ้าแล้วก็ปิดอีตรงข้างบนให้ อีตรงที่เป็น อ่า ข้างบนนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในคร่าวๆนะคะ ว่ามีสองห้องนอนก็คือห้องใหญ่เลยนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งห้องโถง แล้วก็ที่จอดรถอยู่ตรงนี้ แต่ลูกค้ามาดูตอนนี้คือสามารถ request ได้นะคะ เอจะบอกว่า อ่า ตรงที่เอทำเป็นที่จอดรถให้ตรงเนี้ยคือลูกค้าจะต่อเติมเป็นห้องก็ได้ แล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันสามารถที่จะอีตรงว่างๆตรงเนี้ยคือทำเป็นที่จอดรถก็ได้ เพราะยังมันมีพื้นที่ว่างอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าสวนจะอยู่ทางด้านโน้นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ อันนี้คือเอตรงเนี้ยคือณปัจจุบันเอทำเป็นที่จอดรถให้นะคะ ก็คือเอพาไปดูข้างในนะคะ นี่นะคะ ก็คือเรียกว่าประตูเข้าทางนี้ก็คืออยู่ใกล้วิวน้ำเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ ห้องโถงแล้วก็ เอ่อ อันนี้จะเป็นห้องแรกนะคะ ห้องที่หนึ่ง และนี่เป็นห้องที่สอง ตอนนี้คือช่างกำลังทำ อ่า เตรียมที่จะติดฝ้าให้นะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ อันนี้จะเป็นห้องครัว แล้วก็ อ่า บ้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วหลังบ้านของเราเพื่อนบ้านนะคะ จะปลูกต้นหน่อไม้ฝรั่ง และก็มีสวนผลไม้เหมือนกันนะคะ ร่มรื่นมากๆนะคะ ตรงนี้เอกจะบอกว่าร่มรื่นมากๆเนี่ยค่ะ หลังบ้านเพื่อนบ้านเต็มเลยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นพยุงก็ใหญ่แล้ว ก็คือเรียกว่ามีแต่ความร่มรื่นค่ะ บ้านหลังนี้ร่มรื่นมากๆนะคะ นัดดูบ้านจริงแล้วก็มา request ได้เลย แล้วก็โฉนดคุดแดงนสสี่จอพร้อมโอนเลย มาดูแล้วชอบถูกใจสามารถโอนได้เลยนะคะ โอนรับโฉนดกลับบ้านได้เลยนะคะ นัดดูบ้านจริงได้ทุกวันเลยนะคะ